Hi ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมบอลจาก OnlyB นะครับ อ่า วันนี้นะครับ อยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ เก้าสิบเก้า วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนหาเพชรแบบ Advanced นะครับผม อ่า นะครับสำหรับคนที่มาโลกสองแล้วนะครับ แล้วอยากได้ยักษ์ แต่ว่าไม่รู้จะเก็บเงินยังไงนะ ผมมีวิธีมาบอกนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราอะต้องไปถึงโลกที่เอ่อด่านที่หนึ่งหกหก ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าด่านที่หนึ่งหกหก เนี่ย จะมี เอ็กซ์ พี Potion นะครับ ก็คือการสร้างการสร้างยา เอ็กซ์ พี อะครับผม อ่า พอเราไปถึงนะ ปึ๊บนะ ปึ๊บ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปโลกสองนะครับ ไปโลกสาม เพื่อทำให้ดูนะครับว่าเป็นไง เพราะว่าอุปกรณ์มันจะครบกว่านะ มันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เอาง่ายว่าถ้าผ่านโลกไปถึงโลกโลกสามได้แล้ว ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องวนไปวนมานะ นะครับ ไปโลกสามคือชัวร์สุดนะ แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ประมาณผมเล่นประมาณ สองสาม วันก็ไปถึงโลกโลกสามแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เก่งสักทีไง เอ่ออยากได้ยักษ์ทำยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอน อ่า มาถึงนะครับ ให้เราเข้าไปที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใช่ไหม เราจะเก็บนะครับ เป็นตัวเหรียญตัวนี้นะครับ เป็นเอ่อสมุดสมุดนะครับ สมุด วี ไอ ไอ นะครับ หรือ วี ไอ ธรรมดาที่เป็นเหรียญนะครับ เป็นการเพิ่มเหรียญ มันจะมีทั้งหมด V กับ วี ไอ นะครับ ให้เราเก็บสองตัวนี้นะครับ เพราะเราจะเอาของมาทำตัว เอ็กซ์ พี Potion นะครับ เนี่ย ตัวที่เราจะทำมีแค่สองตัวนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันได้กำไรดีนะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น เก้าแสน นะครับ แล้วตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือล้านสี่นะครับ จากที่ผมได้ลองทำแล้วอ่ะ ตัวเนี้ยมันโอกาส drop ค่อนข้างยากนะครับ คืออันเนี้ยมีมีมีขายนะครับ เอ็กซ์ พี Charm เนี่ยมีขาย แต่ Magic Charm มันไม่มีขาย คือมีมีก็อาจจะน้อยมาก เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องมันได้จากการตกปลา ซึ่งคนมันไม่ได้นิยมตกแล้วตอนนี้นะครับ ซึ่งผมลองไปตกมาแล้วทิ้งไว้ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงอ่ะ ก็ได้มาเหมือนกันนะ ผมก็มาซื้อซื้อผิดมาเหมือนกันตอนแรกนะครับ ได้มาได้มาสองอันนะ ผมมีอยู่แล้วอันหนึ่งแล้วได้มาสองอัน ถามว่าคุ้มไหม ถ้าเป็นมือใหม่แบบ แบบสามารถ เอ เอฟ เค ทั้งวันอ่ะ ผมแนะนำว่าตกปลานะ แนะนำว่าตกปลาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ชัวร์กว่า หนึ่งคือเอ่อตัว เอ็กซ์ พี Charm เนี่ยมันมีขายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันมันขายกันเกลื่อนกลาดอ่ะ เออ มันไม่มีใครซื้อ เพราะว่ามันไม่มี Magic Charm นะครับ สำหรับคนที่มีเวลาผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะ คนที่แบบไม่มีเวลาเล่นอะไรเงี้ย มีเวลาในการแบบ on on ไว้ยาวๆ เอ เอฟ เค ตกปลายาวๆ auto click กันไปนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้ อย่างน้อยๆ เราลงทุนไปอ่าประมาณ สามแสน ใช่ไหม รวมตัวนี้เป็น สี่แสน นะครับ ประมาณตีซะ สี่แสน นะ สี่แสน เราเอามาขายได้ประมาณเกือบ M นะครับ ประมาณเอ่อ สี่แสน นี้ใช่ไหม รวมค่าสร้างนะครับ เป็นสี่แสนนะ เรามาขายได้เก้าแสนเราได้ประมาณสี่แสนนั่นแหละ อืม ถ้าแบบลบหักลบกบดีๆแล้วอะก็คือสี่แสนกลมๆ ครั้งละสี่แสน สี่แสน สี่แสนนะครับ ถือว่าคุ้มกว่า คุ้มกว่าการที่เราเป็นสายฟรีแล้วเราจะมาเอาตัวแบบตัวอย่างเงี้ย อ่ะ สมมุตินี่ patch นี่คือ patch ล่าสุดนะครับ patch ล่าสุดอะมันจะมีอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวแฮกเกอร์นะครับ ตัวแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ธรรมดาเนี่ยผมลองเล่นแล้วทั้งวันก็จะได้สัก M หนึ่ง นะ ประมาณไม่แน่ใจนะ คือบางทีมันก็ได้ของพวกแถมพวกนี้มาด้วย แต่ว่าโอกาสที่จะไปถึงอันสุดท้ายมันก็ยากนะครับ ก็สำหรับผมผมว่าตกปลาคุ้มสุดนะ ณ ตอนนี้นะสำหรับผมที่แนะนำนะครับ จะทำ เอ็กซ์ พี Potion อะ คุ้มนะครับ เพราะมันได้เงินแน่นอน มันได้แน่นอนนะครับ อ่ะ สองนะครับ ก็คือการทำ เอ็กซ์ พี Potion เนี่ย ตัวนี้นะครับ เป็น Mastery นะครับ เอ็กซ์ พี Mastery Mastery เนี่ย ตัวเนี้ยที่จะหายากไม่ใช่ key นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่กุญแจ ไอเทคนิค key เนี่ยคือหาง่ายมากนะครับ เพราะมันมีขายอยู่ทั่วไปเลยเกินกาดมัน drop แบบตามพื้นอะไรอย่างเงี้ย มอนตีมอนตายมัน drop ได้นะครับ เงินไม่ได้เยอะนะครับแสนห้าสำหรับคนที่เริ่มมีงบแล้วนะ ให้แนะนำมาตัวนี้นะครับ แล้วอันที่มันหายากก็คือ วี ไอ ไอ เนี่ยครับ มันหายากนะครับ หายากมากเพราะว่าคนนะวิ่งหากันให้ควักเลยนะ อ่า ผมจะ test ให้ดูนะ ไอ้ผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าการเข้าไปหา วี ไอ ไอ ยากประมาณไหนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป Trading Plaza กัน สิ่งที่เราต้องหานะครับ ก็คือ วี ไอ ไอ กับ วี ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะเห็นภาพแล้วกัน มันจะได้เข้าใจง่ายกว่านะครับ อ่า พอเราเข้ามา Trading Plaza นะครับ เราวิ่งมาทางขวามือเลย วิ่งชนปัง ให้เรากดคลิกที่ item นะครับ แล้วก็ อ่า ให้เราค้นหาตัวนี้นะครับ ตัวนี้กดไปหนึ่งทีนะครับ ให้มันค้นหา แล้วกด no ไปนะ แล้วกดอันนี้นะครับ เป็นหนังสือเลื่อนลงมานะครับ เราข้ามทุกตัวไปเลยนะ มาแค่ตัวนี้นะครับ เหรียญ วี ไอ นะครับ กดหนึ่งทีกด no เหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาอีกนะ แล้วให้กด อ่ะ ตัวไหนเอ่ย นี่ อันนี้นะครับ ตัว วี ไอ นะครับ กดหนึ่งทีนะครับ แล้วกดโอเคไป ถ้ามัน ถ้ามันมีให้รีบไปหาเลยนะ เพราะวันนี้ผมได้มา ห้าพัน เล่มนะครับ ก็เลย ก็เลยมีเงินให้เห็นกันนะครับ เจ็ด เจ็ดสิบ เอ็ม อ่ะ โอเค จริงๆผม <laughs> ก็คือถือว่าฟุกเหมือนกันนะ โอเค นี่นะครับ เราพอเรากดคลิกทั้งสองตัวเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ charm นะ เผื่อเราว่าจะฟุกมีคนมาขายนะครับ ก็คือ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ ตัว item นะครับ โทษที อ่า ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ เศษ magic ตัวนี้ กดหนึ่งทีนะครับ พอเรากดทุกตัวแล้วอะหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้ เนี่ยจนกว่ามันจะได้ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนขาย สองอันเนี้ยไม่ค่อยมีคนขายนะครับ จะมีอันเนี้ยที่มีคนขายเยอะ แล้วคนใช้เยอะนะครับ เนี่ยเห็นปะมีอีกแล้ว อ่ะ ผมลองเข้าไปให้ดูแล้วกัน คือตลาดมันแบบ สุดๆนะครับ คือตลาดมัน คือเห็นว่ากดได้อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราได้นะ พอเราโหลดไปเสร็จปุ๊บคนซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าโชคดีคุณก็ได้ ถ้าโชคร้ายคุณก็ไม่ได้นะครับ คุณอาจจะโชคดีได้ก็ได้แบบ ห้าพัน เล่ม หมื่นเล่ม แต่ถ้าเราไม่มีต้นทุนอะเราก็ซื้อได้นิดเดียวนะครับ อ่ะ เข้าไปปุ๊บ เนี่ยหน้าเนี่ยที่คุณจะเห็นเป็นเรื่องปกติก็คือ มันไม่ทัน มัน มันมีคนซื้อไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ หรือจะเป็นอีกหน้าหนึ่งก็คือเราไปยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อ่ะ ผมจะเข้าไปดู เราจะยืนอยู่ตรงหน้าร้านอย่างเงี้ย ปุ๊บ แล้วพอเรากดเข้าไปใช่ปะ มันจะไม่มีอะไรเลย เพราะมันมีคนซื้อไปแล้ว ซึ่งมันไวมากนะครับ ประมาณ เอ่อ ผมไม่ ผมไม่สามารถบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ แต่มันเยอะจริงๆ คน คนมาซื้อแบบรุมซื้อเยอะมากนะครับ ให้เรากดอย่างเงี้ยเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของครบนะครับ ตีซะว่าผมได้ของครบแล้วนะครับ อ่ะ ผม เอ่อ ผมได้ของครบแล้วแหละนะครับ แต่ว่าขาดแค่กุญแจนะ อ่ะ ผมจะไปซื้อกุญแจให้ คือมันมีเกลื่อนกลาดจริงๆกุญแจนะครับ แต่ว่าตัวสองอันเนี้ย ผมว่าจริงๆอ่ะกด วี ไอ เฉยๆก็ได้นะ แต่มันไม่ค่อยมีคนขายประเด็นอ่ะ คือผมแค่ฟุกกดมาได้เฉยๆนะ ห้าพัน กว่าเล่ม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครขายนะครับ สองตัวนี้นะ เนี่ยไม่มีใครขายเลยนะครับ อันนี้ถามว่ามีไหมอ่ะกดให้ดูอีกรอบนึง ว่ามันหายากจริง ผมหาเป็นสิบรอบอ่ะ โอกาสจะได้คือน้อยมาก น้อยมากๆๆๆนะครับ บอกเลยว่าน้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกสักตาหนึ่งว่าจะได้ไหม คือเราต้องกดอย่างเงี้ยวนๆซ้ำๆนะครับ สำหรับสายฟรีก็ต้องทำใจนะครับ ฮักตัวแรกผมก็กว่าจะได้ก็ สองสาม อาทิตย์นะครับ ซึ่งถามว่าขนาดมีคนแบบ เอ่อ คอยโดเนทอะไรให้อย่างเงี้ย อืม นะครับ คุณมูโดเนทให้ เนี่ยเห็นปะ หน้าเนี้ยมันจะได้มาเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าคนมันซื้อไปแล้วมันไม่ทันนะครับ มันต้องกดอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ไม่ใช่เรากดนู่นกดนี่ไปเรื่อยนะ ต้องกดอันเนี้ยเรื่อยๆ ไม่ได้นะครับ ผมไปซื้อคีย์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมมีอยู่ สองร้อย กว่าเล่ม เพราะว่าผมไปฟุกซื้อมาได้นะครับ คือแต่ข้อควรระวังก็คือว่าเราอย่า เอ่อ พยายามแบบหูตาให้ไวนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีคนเกรียนๆอ่ะ ขายราคาแพงๆนะครับ อันเนี้ยก็โอเค ราคาดีก็ซื้อไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามี อ่า ตอนเนี้ยผมมีอยู่ทั้งหมด สอง สามร้อยนะครับ สามร้อย กว่าเล่ม เอ่อ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า สามร้อยยี่สิบสอง เล่มนะครับ มันใช้ทั้งหมด สิบสอง นะครับ แล้วก็เอาไปหาร สิบสอง นะครับ ซึ่งได้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก มันใช้คีย์สามนะครับ ใช้คีย์สาม อ่า ยี่สิบหก คูณสามนะครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด ตอนนี้ผมมีอยู่เท่านี้นะครับ เจ็ดสิบแปด ขาดอีก ยี่สิบสาม อ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับ นี่คือการลงมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ อันตัว key อ่ะมันหายาก เอ้ยมันหาง่าย ที่มันหายากจริงๆอ่ะมันคือสมุดนะครับ ซึ่งมันหายากมาก หายากมากจริงๆนะ แต่มันเป็นวิธีเดียวที่เราสามารถหาเงินได้เยอะมากๆ โดยที่เรายังไม่มีแบบไม่มียักษ์สักตัว เออ หรือน้องๆคนไหนรู้สึกว่าอยากจะ ลองระบบก็ได้นะครับ ลองระบบดูก็ได้ ลองเล่นดูก็ได้ คือมันก็เราอาจจะฟุกได้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่จำกัดกันเลย เอาเลยนะครับ ลุยเลย ตลาดนี้มัน ผมบอกเลยมันไม่มัน ผมไม่มั่นใจว่ามีคนทำคลิปนี้หรือยังนะ แต่ว่าผมเคยไปหาในใน Google แหละ มันไม่มีนะครับ ใน YouTube อะไรเงี้ย ไม่มีใครบอก ผมก็เลยอยากจะมาบอกคนที่เล่นใหม่แล้วอยากได้ยักษ์นะครับ หรือสายฟรีที่อยากได้ยักษ์เหมือนผมเนี่ย ผมฟาร์ม เอ เอฟ เค มาเปิดคอมมาสองอาทิตย์ ผมยังไม่ได้ยักษ์เลย เออแต่ว่าผมทำอันเนี้ยสองวันอ่ะ ผมจะได้ยักษ์แล้วนะครับ แต่ผมก็มีทุนมาอยู่แล้ว มาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ อันเนี้ยผมไม่ต้องอัปเกรดอะไรไหมผมมีสาม สอง สองนะครับ ปุ๊บ เราเข้ามาถึงเราทำ เอ็กซ์ พี Potion ตัวนี้เลยนะครับ เราจะได้ ยี่สิบหก นะครับ เสียเพชรก็คูณไปนะครับ ยี่สิบหก คูณแสนห้านะครับ เสียเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ กดกดไปเลยยังไงเราก็คุ้มนะครับ ต้นทุนอ่ะมันจะตกที่อ่าผมจะคำนวณให้นะครับ ว่าต้นทุนตกตัวนี้ตกประมาณกี่บาทนะครับ อ่า คีย์แสนห้านะครับ นี่แสนห้า สามแสนนะครับ สามแสน แปดแสน ประมาณแปดแสนห้า ประมาณนี้ แปดแสนห้า เราขายได้ล้านสี่นะครับ เราได้ประมาณหกแสน นะครับ ประมาณนี้กลมๆนะครับ ประมาณหกแสน ต่ออันนะครับ ซึ่งผมเอ่อได้มาทั้งหมด เอ่อตัวนี้นะครับ ได้มาทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ยี่สิบหก ขวดนะครับ ยี่สิบหก ขวดคูณหกแสนนะครับ ผมได้มา สิบห้า ล้าน ตัวนี้นะครับ อันเดียวได้มา สิบห้า ล้าน แต่มันค่อนข้างยากนะครับผม ที่เราจะหาทุนหรือหาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะบอกวิธีการหาเพชรที่แบบเราสามารถได้แบบชัวร์ๆแล้วก็ได้เงินเยอะนะครับผม แต่ว่าอาจจะต้องถึงโลกสามก่อนนะครับ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาปล่อยฟาร์มรัวๆนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ มีอะไรสงสัยหรืออยากถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะไปตอบให้นะครับ แล้วก็จะทำคลิปให้นะครับ สวัสดีครับ